สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลสเต็ปสี่ทีเด็ดกับ KICKOFF ก่อนเกมวันพฤหัสที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด วันนี้ก็จัดให้ สี่ คู่เหมือนเดิมนะครับ มีคู่ระหว่างสเปนพบกับฝรั่งเศส เอกวาดอร์พบกับบราซิล ปารากวัยพบกับอุรุกวัย และชิลีพบกับอาร์เจนตินาครับ ก่อนอื่นขอฝากพี่ทุกคนกดติดตามกด subscribe กับช่องเราไว้กันด้วยนะครับ มาดูที่คู่แรกครับ สเปนพบกับฝรั่งเศส การเจอกันมา สิบ ครั้งของทั้งคู่นะครับ สเปนชนะ หก ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งและแพ้ไป สาม ครั้งครับ มาดูที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ ห้า นัดสเปนชนะ สาม ครั้งเสมอ สอง ครั้งและยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับ สอง นัดล่าสุดมีเสมอกันเนเธอร์แลนด์ สองสอง ชนะสวิตเซอร์แลนด์ สามสอง ชนะเดนมาร์ก สองหนึ่ง และชนะเซอร์เบีย สามศูนย์ ครับ ส่วนทางฝั่งของฝรั่งเศสนะครับ ห้า นัดชนะ สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งและแพ้ไป หนึ่ง ครั้งครับ สอง นัดล่าสุดชนะโครเอเชีย สองศูนย์ ชนะอิตาลี สามหนึ่ง เสมออิสราเอล ศูนย์ศูนย์ และชนะเบลเยียม สองหนึ่ง ครับ คู่นี้น่าจะสู้กันสนุกครับ เพราะเป็นการเจอกันของสองชาติยักษ์ใหญ่ แน่นอนว่าเกมนี้ผลการแข่งขันออกได้ทุกหน้าครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครมีทีเด็ดทีขาดมากกว่ากัน ผลงานที่ผ่านมาก็จัดว่าโอเคทั้งคู่ครับ แต่ถ้าพูดถึงความคงเส้นคงวาจริงๆ ต้องยกให้ทางสเปน ที่ช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงกว่า อีกทั้งขุมกำลังมีแต่โหดๆทั้งนั้นครับ และในวันนี้นำทีมมาโดยเปดี้ นิโกวิลเลียม ยามาล โอโม และโมราต้าครับส่วนทางฝั่งของฝรั่งเศสนะครับ โหดไม่แพ้กัน มีทั้งกุนเด้ ไมเคิลโอลิเซ่ อุสมาเดมเบเล่ และเอ็มปัปเป้ครับ การเจอกันครั้งล่าสุดในศึกยูโร จะเห็นได้ว่าสเปนทรงดีกว่า และในวันนี้ยังเชื่อว่าภาษีพวกเขายังดีกว่า คู่นี้ผมให้สเปนชนะ สองหนึ่ง ครับ คู่ต่อมาครับ เอกวาดอร์พบกับบราซิล การเจอกันมา สิบ ครั้งของทั้งคู่นะครับ เอกวาดอร์ยังไม่เคยชนะบราซิลเลยครับ มีเสมอ สี่ ครั้งและแพ้ไปถึง หก ครั้ง มาดูที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ ห้า นัดเอกวาดอร์ชนะ สาม ครั้งและเสมอไป สอง ครั้งครับ ล่าสุดมีเสมอกับชิลี ศูนย์ศูนย์ ชนะเวเนซุเอลา สองหนึ่ง แพ้โคลัมเบีย หนึ่งศูนย์ ชนะโบลิเวีย สี่ศูนย์ และเสมอกับอุรุกวัย ศูนย์ศูนย์ ครับ ส่วนทางฝั่งของบราซิลนะครับ ห้า นัดชนะ สอง ครั้งเสมอ สอง ครั้งและแพ้ไป หนึ่ง ครั้งครับ ล่าสุดแพ้กับอาร์เจนติน่า สี่หนึ่ง ชนะโคลัมเบีย สองหนึ่ง เสมอกับอุรุกวัย หนึ่งหนึ่ง เสมอกับเวเนซุเอลา หนึ่งหนึ่ง และชนะเปรู สี่ศูนย์ ครับ บราซิลชื่อชั้นดีกว่าก็จริงครับแต่วันนี้อย่างที่เห็นตัวหลักๆบาดเจ็บและไม่ฟิตกันเยอะ เช่นดาวเตะจากเรอัลมาดริดทั้งโรดิโก เอนดิก และเอเดเมริเต้ ก็ไม่ฟิตพอที่จะสู้ศึกในคืนนี้ครับ เช่นเดียวกับชาวโกเมส อังเด กาเบรียล มากันเยส ชาวเปโด และมูริโล ก็ถูกหันเชือกออกไปเช่นเดียวกันครับ ถึงแม้ในวันนี้จะเป็นการประเดิมโค้ชใหม่อย่างคาร์โล อันเชลติ แต่การที่เจอกับเอกวาดอร์ชุดนี้ไม่ง่ายเลยครับ จัดว่าเป็นชุดที่แข็งแกร่งและลงตัวมากดูจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านๆมากองหลังก็เหนียวแน่นสุดๆครับ มองว่าเกมนี้เล่นในบ้านด้วย เชื่อว่าอย่างน้อยต้องมีแต้ม บราซิลของอันเชลติน่าจะต้องใช้เวลาในการปรับอะไรอีกหลายอย่างครับ คู่นี้ผมให้เอกวาดอร์ยันเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ คู่ต่อมาครับ ปารากวัยพบกับอุรุกวัย การเจอกันมา สิบ ครั้งของทั้งคู่นะครับ ปารากวัยไม่เคยชนะอุรุกวัยได้เลยครับ มีเสมอ ห้า ครั้งและแพ้ไปถึง ห้า ครั้ง มาดูที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ ห้า นัดปารากวัยชนะ สาม ครั้งเสมอ สอง ครั้งครับ ล่าสุดเสมอโคลอมเบีย สองสอง ชนะชิลี หนึ่งศูนย์ เสมอกับโบลิเวีย สองสอง ชนะอาร์เจนติน่า สองหนึ่ง และชนะเวเนซุเอลา สองหนึ่ง ครับ ส่วนทางฝั่งของอุรุกวัยนะครับ ห้า นัดชนะ หนึ่ง ครั้งเสมอ สาม ครั้งและแพ้ไป หนึ่ง ครั้งครับ ล่าสุดเสมอกับโบลิเวีย ศูนย์ศูนย์ แพ้กับอาร์เจนติน่า หนึ่งศูนย์ เสมอกับบราซิล หนึ่งหนึ่ง ชนะโคลอมเบีย สามสอง และเสมอกับเอกวาดอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับ คู่นี้น่าสนใจตรงที่ สอง ทีมมีคะแนน ยี่สิบเอ็ด คะแนนเท่ากัน แต่มีเส้นทางโชว์ฟอร์มที่แตกต่างกัน เพราะทีมชาติปารากวัยออกสตาร์ทไม่ค่อยดี แต่มาพักหลังดีขึ้นเรื่อยๆ ด้วยจุดพีคที่น่าติดตาม นั่นคือเกมเหย้าที่ปล่อยทีเด็ดเก็บชัยชนะ สี่ แมตช์รวด ซึ่งพีคตรงที่ช่วงดังกล่าว เอาชนะ สอง ทีมยักษ์ใหญ่ไปได้ ทั้งทีมชาติอาร์เจนตินาและทีมชาติบราซิลเห็นแบบนี้แล้วหนักใจแทนทีมชาติอุรุกวัยในรายการนี้ครับ ที่เล่นนอกบ้านสี่นัดล่าสุดสะกดชัยชนะไม่เจอกับผลเสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ซ้ำร้ายช่วงดังกล่าวเกมรุกบุกยิงแค่หนึ่งประตู ไม่รวมว่าขุมกำลังขาดแข้งหลักบางรายอีกด้วยครับ วันนี้ปารากวัยได้เปรียบจากการเล่นในบ้านด้วย เชื่อว่าปารากวัยมีโอกาสเบียดคว้าชัยได้มากกว่า ผมให้ปารากวัยชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ และคู่สุดท้าย ชิลีพบกับอาร์เจนตินา การเจอกันมา สิบ ครั้งของทั้งคู่นะครับ ชิลีไม่เคยชนะได้เลย มีเสมอ สี่ ครั้งและแพ้ไป หก ครั้ง มาดูที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ ห้า นัดชิลีชนะ สอง ครั้งเสมอ สอง ครั้งและแพ้ไป หนึ่ง ครั้งครับ ล่าสุดเสมอกับเอกวาดอร์ ศูนย์ศูนย์ แพ้ปารากวัย หนึ่งศูนย์ ชนะปานามา หกหนึ่ง ชนะเวเนซุเอลา สี่สอง และเสมอกับเปรู ศูนย์ศูนย์ ครับ ส่วนทางฝั่งของอาร์เจนตินานะครับ ห้า นัดชนะ สี่ ครั้งและแพ้ไป หนึ่ง ครั้งครับ มีชนะบราซิล สี่หนึ่ง ชนะอุรุกวัย หนึ่งศูนย์ ชนะเปรู หนึ่งศูนย์ แพ้ปารากวัย สองหนึ่ง และชนะโบลิเวีย หกศูนย์ ครับ ชิลีในวันนี้จะไม่มีเปาโลดิอาร์ตกองหลัง และลูซาโนคาบานกองกลาง หลังทั้งคู่ถอนตัวออกจากทีมก่อนเข้าแคมป์เนื่องจากมีการบาดเจ็บ นอกจากนี้ยังไม่มีชื่อของเอดูอาโดวากัสกองหน้าตัวเก่า แต่อเล็กซิสซานเชสกัปตันทีมยังคงมีชื่อแม้จะได้รับโอกาสลงสนามน้อยกับอูดิเนเซ่ในฤดูกาลนี้ วันนี้ชิลีจะมาในระบบ สี่สามสาม อาร์ตูโร บิดาห้องเครื่องตัวเก่ายังเป็นแกนหลักในแดนกลาง แนวรับจะเป็นกิเยโม มาริปานจากโตริโนยังเล่นเป็นกำลังสำคัญ ส่วนฝั่งของอาร์เจนตินานะครับลีโอเนลเมสซี่จะกลับมาติดทีมได้อีกครั้งหลังพลาดเกมทีมชาติเมื่อเดือนมีนาคมจากการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตาม ทีมชุดนี้จะไม่มีชื่อของอเล็กซิส แม็กอลิเตอร์ เปาโล ดิบาล่า และลิซันโด มาร์ติเนส เนื่องจากการบาดเจ็บ ขณะที่เลาตาโร มาร์ติเนส แม้จะมีปัญหาบาดเจ็บอยู่บ้างในช่วงปลายฤดูกาลกับอินเตอร์มิลาน แต่ก็ยังมีชื่อติดทีมมาครับอาร์เจนตินายังดูเหนือกว่าชิลีเยอะครับในเรื่องศักยภาพของตัวผู้เล่น แม้ว่าต้องมาเยือน แต่ยังมองว่าขุมกำลังพลฟ้าขาวดูดีกว่าเยอะมากครับ ชิลีชุดนี้เหลือแต่ชื่อแล้ว นักเตะแกนหลักยังเป็นพวกแข้งขาโรย แม้ว่าแรงเชียร์จากแฟนบอลจะทำให้พวกเขาฮึด แต่ด้วยความห่างชั้นของตัวผู้เล่นยังมั่นใจว่าอาร์เจนตินาจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ คู่นี้ผมให้อาร์เจนตินาชนะ สองศูนย์ ครับ สรุปสเต็ปสี่ทีเด็ด KICKOFF ก่อนเกมวันนี้นะครับ คู่แรกสเปนพบกับฝรั่งเศส ผมให้สเปนชนะ สองหนึ่ง ครับ คู่ที่สองเอกวาดอร์พบกับบราซิล คู่นี้ผมให้เอกวาดอร์เสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ คู่ที่สามปารากวัยพบกับอุรุกวัย ผมให้ปารากวัยชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ และคู่สุดท้ายชิลีพบกับอาร์เจนตินา คู่นี้ผมให้อาร์เจนตินาชนะ สองศูนย์ ครับ สำหรับสเต็ปสี่ทีเด็ดในรับทรัพย์วันนี้ก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะจากกันไปผมขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกิจกรรม รวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ทุกวันนะครับ KICKOFF ก่อนเกมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ